แสดงว่าลูกสาวสุดที่รักแม่ก็เป็นตัวซวยอะดิ
โอ๊ยกูไม่พูดกับพวกมึงแล้วมึงอีกตัวหนึ่งตัวซวย แม่จ๋า อ้าวเชอรี่แต่งตัวสวยจะไปไหนล่ะลูก
จะไปทานข้าวกับเสี่ยเฮงค่ะแม่
อ๋อคนที่ขับรถ BM มาเหรอลูก
ใช่แม่คนนั้นน่ะที่ขับ BM อ่ะ
เฮ้ยดีดีดีลูกจับให้อยู่นะลูกเราจะได้สบาย
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่ไอ้เสี่ยเฮงอ่ะมันโง่จะตายมันบอกหนูว่ามันมีที่เป็นร้อยไร่เลยนะแม่
โอ้ร้อยไร่ร้อยไร่ขายได้เท่าไหร่วะ20 ล้าน30 ล้านโอ้อย่างนี้เราก็จะรวยแล้วใช่ลูกเชอรี่โอ้เย้เราจะรวยแล้วลูกโอ้ยเราจะรวยแล้วเนาะโอ้โหลูกสาวแม่นี่เก่งจริงๆเลยเชอรี่
เอ้ยเศรษฐีกำมารอสิเสี่ยกำมารอระวังเหอะมันจะโดนหลอกเอาอะ
แม่ ดูพี่ตุ๊กกี้เขาว่าหนูสิ
อีตุ๊กกี้มึงว่าลูกกูอย่างนี้ได้ไงมึงว่าลูกเชอรี่กูได้ไงเนี่ย
โถ ลูกรักแต่ขอโทษทีนะแม่ลูกรักของแม่สมองมีน้อยไปหน่อยแค่เนี้ย
แม่
มึงว่าลูกกูได้ไงเนี่ยลูกกูจะได้ผัวเป็นเศรษฐีพันล้านแล้วนะมึง
อุ้ยแม่เศรษฐีพันล้านที่แม่ว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรเหรอคะบวบมะระถั่วแตงกวาตำลึงมะระหรือว่าถั่วฝักยาวคะแม่
อีตุ๊กกี้มึงก็อิจฉาน้องมึงอะสิ มึงอะทำตัวเป็นม้าดีกะโหลกถึงไม่มีผู้ชายที่ไหนก็มาเอามึงไงอีกหน่อยมึงก็ขึ้นคานตามพี่มึงไปน่ะ
พี่สมชายน่ารักจังเลยเข้ามาได้เลยค่ะ
อีซี่
อะไร
เขาด่ามึงยังไม่รู้ตัวอีกเนาะ
โอ้หมามันจะเห่าก็ปล่อยมันเห่าไปเถอะ
หมาที่มึงพูดอะแม่มึงนะ
เอาแม่เหรอคะ
อ่ะอีลิซี่
ขอโทษค่ะเอาพี่สมชายมาเลยค่ะ
ออกมาเลยอีลิซี่ให้ตุ๊กกี้เลย
ได้ค่ะรออยู่ค่ะพี่ขา โอ้ยแม่ไปก่อนนะเสียเวลาอีกคนนึงก็บ้าผู้ชายส่วนอีกคนนึงก็ทำตัวเหมือนป้าเฝ้าบ้านพูดจาไร้การศึกษาไปแล้วแม่เสียเวลา
ก็ใช่อะสิพี่อะเป็นแค่ป้าเฝ้าบ้านจะเหมือนน้องเชอรี่ได้ไงล่ะคะวันๆไม่ทำงานขอแต่เงินแม่จ้องแต่จะหาผัว หาให้ได้ดีแล้วกันนะคะ
อ้าวอีตุ๊กกี้มึงมาน้องอย่างนี้ได้ไงน่ะนั่นมันน้องมึงนะ
แม่แล้วทุกวันนี้มันเคยเห็นหนูเป็นพี่มันปะ
โอ้กู ไปดีกว่าเสียเวลาทำมาหากินกู
แม่จะไปไหน
กูก็ไปวงไพ่กูสิหากูโทรตามจิ๊ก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 อยู่เนี่ยไปแล้วกู
โอ้โหแต่ละคนเอ้าแล้วอีลิซี่ไปไหนวะเนี่ย ไปตามหาวิ่งหาผู้ชายแล้วเนี่ยไปตามหามันก่อน
ลิซี่
ลิซี่ ลิซี่
ลิซี่ ลิซี่ ลิซี่ ลิซี่
เอ้า ลิซี่
อะไร กูขี้อยู่ฝั่งนี้ จะตามอะไรกูนักหนาเนี่ย
อ๋อโล่งออกไปกูคิดว่ามึงวิ่งตามผู้ชายไปแล้ว
โอ๊ยปล่อยให้กูได้ขี้ได้เยี่ยวมั้งเหรอ
เออขี้ไปเถอะ
โอ๊ย
อะไรอ่ะโอ้โห มึงก็เกินถึงขนาดต้องมานั่งเฝ้ากูขี้เลยเหรอปล่อยให้กูมีเวลาส่วนตัวบ้างเหอะ
เสียงอะใช้ได้อยู่นะแต่กินอะปรับปรุงหน่อย
โอ้ยอีนี่
โอ้ลอยออกมาถึงหน้าห้องน้ำเลย
โอ้ยจะตามอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยติดขนาดเนี้ยมึงสิงกูเลยไหมโอ้ยรำคาญมึงจริงๆเลยเอ้าใครละเนี่ย โอ้ยมึงจะสิงกูไหมล่ะอะสิงกูเลยจ้ะน้องอะเต็มที่เลยแม่ เฮ้ย กูรำคาญอะไร
มึง บ้านเรามันมีหนูตายปะวะ
หนูตายเลย
ทำไมกลิ่นมันแบบ อุ้ยตุ่ๆอ่ะ มึง
ก็มึงอ่ะไปนั่งเฝ้ากูเล่นกูอยู่นั่นน่ะกูก็ลืมล้างดิ ไปล้างก่อนเถอะ
อืม
จ้าเอ
ไอ้สัตว์ชาติหมาไอ้เหี้ยมึงมาอะไรตรงนี้เนี่ยฮะกูตกใจหมดชิบหาย
อุ้ย อุ้ย โอ้ มาเป็นชุดเลย
อุ้ยขอโทษค่ะพี่ไมเคิลเมื่อกี้ลิซซี่ตกใจ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้า
ขอโทษนะคะ
น้องลิซี่ยืนนิ่งๆนะ
จ้า
หายใจเข้าลึกๆลึกอีก
ออกได้ไหมคะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นค่ะอย่างนั้นค่ะ
พี่จะขาดหายใจแล้วค่ะ
น้องลิซี่มีมีดไหมคะ
มีค่ะตรงนั้นค่ะ
พี่ว่าไม่ต้องละ
อะไรอีกอะคะ มีมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยคนสวยดีใจ อะไรอะออกมายัง
อุ้ยรอบนี้ไม่โยนนะ
โอเค
ขอมือได้ไหม คำใส่ใส่จ้ะ
บีบแรงๆได้ไหม
อย่าบีบแรงๆดิเดี๋ยวพี่หายใจไม่ออก
ใส่เข้าไปแล้วนะ
ใส่เข้าไป
เข้าไปแล้วค่ะ เขินนะ พี่ลิซซี่ขอไปล้างมือก่อนนะคะ
อุ้ยมือเลยเหรอเดี๋ยวพี่ไปล้างให้
ใช่ค่ะ จะดีเหรอคะ
ดีจ้ะไป
น่ารักอะ
แล้วมือน้องลิซี่ไปเลอะอะไรมาจ๊ะเนี่ย
ก็ขี้ไง
มารอพี่เล่นใช่ไหมคะเนี่ย
เรื่องจริงค่ะพี่
เรื่องจริงเหรอ
เลอะขี้
ขี้ แต่ก็หอมนะ
น่ารัก ขนาดเปิดขี้ยังหอมเลย
หอมจ้ะ
น่ารักนะ น่ารัก พอแล้วค่ะหมดแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยหมดจริงๆด้วย
หมดจริงๆค่ะ
แต่ไปอยู่ในมือพี่แทน เดี๋ยวน้องชิดไปก่อนเลยจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวพี่ตามไป
รีบล้างแล้วตามมานะคะ
จ้ะ
น่ารักขี้ก็ยังหอม
ไม่เป็นไรเพื่อนน้องลิซี่กลิ่นพี่ก็ทนได้ วันนี้เราจะดูหนังอะไรกันดีนะ
หนังอะไรดีนะ
อุ้ยเมื่อคืนพี่ไปซ้อมดูหนังผีหนังแอคชั่นมาเพื่อนน้องลิซี่เลยนะเนี่ย
อุ้ยขอโทษนะคะพี่พอดีทีวีพังอะค่ะ
อุ้ยเสียดายแย่เลยพี่ยังดูการ์ตูนไม่ครบทุกเรื่องเลยอะ
ยังดูไม่ครบทุกเรื่องไอ้เหี้ยเอ้ยมาทุกเรื่องยังไม่ครบ
อะไรนะจ๊ะน้องลิซี่
เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะพี่เสียดายเฉย
อ๋อ
ทีวีพังใช่ปะเอางี้ไหมหนูมีเกมให้พี่เล่น
เอาสิพี่ชอบเล่นเกม
แต่กติกามีอยู่
บ้า
ว่า ถ้าพี่ชนะ หนูจะให้พี่มาหาพี่สาวหนูทุกวันเลยพี่จะไม่ขัดหนูจะไม่ขัดขวางอะไรเลย
จริงนะ
แต่ถ้าพี่แพ้พี่ต้องกลับบ้านนะ
ได้โจพี่มีทางแพ้หรอก
แต่
อะไรอีกอะ
กลับบ้านโดยไม่มีเสื้อผ้ากลับนะพี่ตัวเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่เอาหรอก
ไม่เป็นไรหรอกคนป๊อปๆอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเล่นหรอกเดี๋ยวเรียกพี่สมชายมาเล่นก็ได้
อย่าแพ้เขานะเขา
เอาเล่นก็เล่น
นะ น่ารักแล้วถ้าพี่แพ้เขาล่ะคะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีทางแพ้หรอกเพื่อน้องลิซี่พี่ทำได้ทุกอย่าง
สู้เขานะพี่ไม่เก่งจริงๆเลยก็รู้สู้ๆนะ
จ้า
เอาให้ชนะนะคะ
จ้าเอายังอ่ะ
ไปดิ
มา
จะจ้องกันอีกนานไหมจ๊ะ
ไหนเรียบเลย
นี่ไง
งั้นมาทำอะไรไหม
อ้าวก็จับไม้สั้นไม้ยาวไงคะ ถ้าใครจับได้ไม้ยาวคนนั้นคือผู้ชนะ เกมง่าย
ๆได้สิแพ้แล้วอย่าลืมทำตามสัญญานะ ว่าจะไม่มาขัดขวางความสุขของพี่กับน้องลิซซี่
สู้เขานะคะ
สบายมาก
เกมยังไม่ทันเริ่มเลยอย่าเพิ่งคุยไปหน่อยเลยเดี๋ยวจะร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเข่าวิ่งไปฟ้องแม่ไม่เอานะ
มาเริ่มเลยดีกว่าเสียเวลา
ได้อ่ะดูนะมีไม้สั้นกับไม้ยาวดูนะคะ ดูนะคะดูนะ
พี่ชนะชัวร์เลยค่ะ
ไม่ต้องห่วง สบาย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะจับให้เท่ากันก่อนอ่ะให้จับก่อนเลยค่ะ
ได้สิ
สีเขียวดีไหมคะพี่สีเขียว
อันไหนดีนะ ขวา
เลือกให้ดีนะ
อันนี้แน่นๆหรือจะอันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ
ดีค่ะ
เฮ้ยอันนี้ล้มหลวม
โอ้ยเลือกสักทีเถอะ
เอาอันนี้ อึดนี่เฮ้ยยังไม่สุดเลยเฮ้ย
ยาว
เย้
เก่งจริงๆเลยค่ะ
เย้ชนะแน่แน่ เสียใจด้วยนะจ๊ะน้องตุ๊กกี้อันนี้พี่ได้อันยาวอุ๊ย
อันนี้สั้นแน่เลย
อันเนี้ย อันสั้นแน่เลย
แน่ใจแล้วเหรอว่าได้อันยาวอ่ะ
ยาวดินี่ไงอันยาว
แน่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 
ยาวขนาด
แพ้แล้วอย่างงองแงนะจ๊ะ อ่ะหนูให้พี่ดึงเลยจะหาว่าขี้โกง ดึงเลย
พี่ดึงเลยมันสั้นแน่นอน
สั้นยังไงก็สั้นอี
พี่ ทำไมมันออกมาล่ะทำไมมันออกมาเรื่อยๆอะคะ
ฮะ โอ้มันมายังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย มันมาได้ยังไงวะ หรือมันต่อกันวะ แม่ช่วยผมด้วยแม่ ช่วยผมด้วยแม่ แม่จ๋า
โถพี่ไมเคิล โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับอีตุ๊กกี้
สงสารพี่ไมเคิลจังเลยอ่ะ เสียดาย
โอ้ยนู่นนู่นนู่นยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
โหสงสารพี่ไมเคิลจังเลยอ่ะ
<laughs> ดีแล้วแหละมึงจะได้ไม่มีผัวมึงจะได้อยู่กูเป็นนานๆไง
สุกี้ มึงทำอย่างนี้กูก็หมดโอกาสมีผัวสิน้องมึงจะทำแบบนี้กับพี่ไม่ได้นะพี่ต้องมีผัวทุกวันนี้ตันไปหมดแล้วลูกกูเนี่ย โธ่น้องอยากใจก็ขึ้นหมดแล้วลูกพี่เนี่ยให้พี่ขายออกเถอะนะพี่ขอร้อง เฮ้ยตุ๊กกี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอยืมตังค์สัก2,000
เอาไปทำอะไร
จะไปทำสวยเราพี่สมชายแทน
จะไปทำสวย
ใช่ไหนๆก็ยังมีพี่สมชายอยู่พี่ไมเคิลไปแล้วพี่สมชายก็ยังไม่มาให้พี่ไปทำสวยกับน้อง2,000อย่างเงี้ยแหละน่า รัก สวยแน่พี่สมชาย พี่สมชายเสร็จแน่วันนี้
มึงอย่าหวังลมๆแรงๆไปหน่อยเลยชาตินี้มึงก็ไม่มีผัวหรอก
เน่น้องจ๋าฟังพี่นะน้องขา พี่คนเนี้ยต้องการมีผัวต้องการมีผัวมากตันไปหมดทั้งตัวแล้วถ้าพี่ไม่ได้มี อันนี้ของพี่นะคะมันจะแข็งเป็นฟอสซิลค่ะน้องทุกวันนี้มันตันแล้วค่ะฟังพี่นะ
โอ๊
พี่ต้องการมีผั
ย เซ็งเว้ย
ว
เป็นไรแม่เห็นหน้าตาแบบนี้มารวยสิท่า
สวยแต่เขือสิเห็นหน้ามึงแต่เช้าแหละถึงได้สวยอย่างเงี้ย
แม่เห็นหน้าลูกสาวสุดที่รักแม่เป็นคนแรกไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะแสดงว่าลูกสาวสุดที่รักแม่ก็เป็นตัวซวยอะดิ
โอ๊ยกูไม่พูดกับพวกมึงแล้วมึงอีกตัวหนึ่งตัวสวย
อุ้ยแม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษนะแม่ก็รักลูกเท่ากันนะลูกนะตุ๊กกี้นะลิซี่ดวงนะอุ้ยลิซี่นะลูกนะแม่รักลูกเท่ากันเลยจ้า แม่ขอตัวไปธุระกันนะลูกนะเดี๋ยวแม่มานะลูกนะเดี๋ยวแม่มานะเดี๋ยวแม่มานะลูกนะเดี๋ยวแม่มา
จ้า ย้ำทำไมวะ
เออมึงว่าแม่ดูแปลกๆปะ
ใช่
ร้อยวันพันปีไม่เคยบอกรักกูเลย
ใช่
ไม่เคยบอกรักกูด้วยตังกู หายไปไหน
หายไปแล้ว
หายไปไหน
หายไปแล้วกูว่าเป็นแม่มึงแน่ๆเลยอ่ะ
แม่มึงอะแหละ
แม่มึงนั่นแหละ
แม่มึงด้วย
แม่มึงด้วย
แม่มึงแหละ
แม่กูแม่มึง
เออ แม่มึงอะแหละ
แม่มึงอ่ะเอาไปเมื่อกี้นี่กูว่ามันดูแปลกๆ
กูว่าแหละ
กูไม่ใช้มึงนะทำสวยกูก็ไม่ได้ทำเนี่ยพี่สมชายก็จะมาแล้วยังไม่สวยเลยนี่จะทำยังไงอะ
น้องสาวจ๋า ขออีกสัก2,000
โห
นะ2,000 นะ
ไม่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 
พี่อยากมีผัว
ไม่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 
น้องเราไม่ได้ทำสวยแบบนี้พี่สมชายจะรักไหมเนี่ย
สวยแบบธรรมชาติแบบนี้แหละครับพี่สมชายก็รัก
จริงเหรอคะพี่สมชา
จริงครับ
ย
ปากลิซซี่ต้องแดงกว่านี้ไหมคะ
แดงแบบธรรมชาติแหละครับชอบชอบ
แก้มลิซซี่ควรเติมไหมคะ
ไม่ต้องเติมหรอกครับแบบนี้แหละอ่องต่องดี
ทำไมเขินขนาดนี้ ผมต้องไปทำหล่อนไหมคะพี่สมชายค่ะ
ไม่ต้องทำสีไม่ต้องทำรอนหรอกครับหงอกธรรมชาติพี่สมชายชอบ
พี่สมชายมาแล้วล่ะคะ คิดถึงจังเลย
พี่สมชายมึงอะ หมอบมาอย่างกระแย้เลยเนาะ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าพี่ของแท้โนหนึ่งของหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
กูบอกว่าแย้แย้ไม่ใช่ของแท้ กูว่ามึงพาพี่สมชายไปหาหมอเถอะไปพร้อมกันเลยไปสองคนมึงอะ เอาวันนี้ไม่ไปเฝ้าปั๊มหลอดเหรอคะพี่สมชาย
วันเนี้ยพี่หยุดกิจการชั่วคราวพ่อกับแม่พี่ไปเปิดอีก8 สาขาน้อง
โอ้โห8 สาขาเลยเหรอพี่ เศรษฐีเอ้ย ยวงหนีดิกูเหม็นขี้ฟัน
อะไร พี่สมชายไปนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ตรงนั้นดีกว่าค่ะเงียบๆเราจะได้อยู่กันสองคนนะคะไปค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆสิจ้า
ค่ะน้องลิซซี่ค่ะพี่มีเรื่องสำคัญจะมาบอก
ค่ะ เรื่องอะไรคะอย่าบอกนะว่าจะมาขอลิซซี่แต่งงานลิซซี่พร้อมแล้วค่ะแหวนอยู่ไหนคะพี่สมชายใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะพร้อมแล้วใส่เลย
ลิซซี่ ลิซซี่
ค่ะใส่สิคะ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมล่ะคะพี่สมชาย
เฮาอ่ะผสมกันดอกบ้านพี่อะรวยรวยบ้านน้องอะจนจนพี่ก็ทั้งหล่อทั้งรวยดูน้องดิหน้ายังก็เขียดเขียดก็เขียดตื่นเสียงหน้าก็คืออึง อึงก็อึงขย่งยืนข้างองเหมือนปลาดุกปลาดุกแดกแฟบแล้วจะทำหน้าแอปเหมือนปลาดุกดูดขี้ขี้ขี้อีกหัวกระโหนกเหมือนกระบอกหมอสี ดูหน้าดิดูหน้าเนี่ยใครขึ้นไปนั่งขัดสมาธิอยู่นั่นน่ะ ดูพุงดิเนี่ยอย่างกับภาษากระจายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้เหล็กดัดฟันหรือรั้วลวดหนามเนี่ย โอ้โหอย่าร้องดังดินึกว่ารถดูดซ่วมมีผ่านเนี่ย
มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไง
โถ ไอพ่อเทพบุตรสุดหล่อนั่นหน้าหลุมอุกกาบาตแล้วน่ะโอ้โหดูนี่นะจมูกก็ยาวหูก็ยาวฟันก็เหยินตาก็ลึกดูดิเนี่ยผอมจนเลี้ยงปลาทองไปเงินได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยโอ้หล่อตายแล้วมั้งมาด่าพี่สาวกูนี่หล่อมากเลยโหหล่อกว่าใครในหมู่บ้านนี้เลยมึงอ่ะโอ้โห หล่อจริงๆเลยมองทางไหนก็หล่อหล่อลากดินหล่อลากไส้หล่อไม่มีใครเทียบเทียมหล่อไม่มีใครเหมือนหล่อไม่อยากมีใครเหมือนเลยเนี่ยโอ้โหหล่อมากโอ้ยนั่นตีนอะไรอ่ะตีนควายตีนกาตรงตาน่ะไปฉีดบ้างนะโบท็อกอ่ะเข้าคลินิกบ้างนะรวยไม่ใช่เหรอเป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่เหรอเจ้าของปั๊มน้ำมันไม่ใช่เหรอโอ้ดูดิกล้ามเป็นมัดๆเลยดูสิโอ้โหหมุนบ่อยใช่ไหมไม่ใช่เล่นเวทใช่ไหมหมุนปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้ว่างเหรอ
ใช่ใช่ ว่าง
อ๋อไม่มีงานทำรวยว่างั้นเศรษฐีโอ้โหรวยเศรษฐีโอ้โห หล่อมากหล่อมากหล่อตายหล่อแตกหล่อ
โอ้ ยหยุดพี่บอกความจริงก็ได้ พี่มีมือที่สาม ที่มีคนใหม่พี่รักเขามากพี่ขอโทษนะที่พี่หลอกเกินไป จนใครๆก็ต้องมาหลงเสน่ห์พี่นู่นนะแฟนใหม่พี่มาละ ที่รักมาแล้วล่ะจ๊ะ
อะไรกันวะเนี่ยชีวิตของกูอะไรเนี่ย
พี่สมชายไหนที่รักของพี่ อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ใช่ เราสองคนคบกันมาพักหนึ่งแล้วขอบคุณนะที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
เหมือนพรหมลิขิตที่ทำให้เราสองคนได้มารักกัน มึงทำให้กูเจ็บแสบ นี่คือการแก้แค้น กูแย่งคนรักของมึงมา เจ็บใจไหมล่ะ สะใจเว้ย
คนรักของกูสองคน มันเป็นแฟนกันแล้วได้เสียกันแล้ว
ไปเถอะที่รักเราไปมีความสุขกัน
นะ เออไป
อ้าวแล้วมึงไม่เอาลงไปด้วยเหรอ
อ่ะลืมจ้าลืมจ้า
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
ลืมจ้า
โอ้ไม่ต้องเสียใจไปหรอกกูบอกแล้วมึงไม่ต้องมีผัวหรอกอยู่กับกูนี่แหละ ในที่สุดมึงก็ไม่มี โอ้ โอ้อยู่กับน้องนี่แหละเดี๋ยวน้องเลี้ยงเองโอ้
กูเสียใจอ่ะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว กลิ่นซากหมาตายแถวไหนวะ รถมาชนหมาตายแถวนี้ปะวะ กูชัดเลย